สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ยดรอารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลดรุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top คุณผู้ชมคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
วันนี้เรามีหัวข้อนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะสำคัญจริงๆเลย คือสารอาหารต้านตับอักเสบ อืม เรื่องราวของสุขภาพตับเป็นเรื่องที่คนเราให้ความสนใจอย่างมากๆนะคะ เพราะตับเนี่ยเป็นอวัยวะหลักในการที่ล้างพิษออกจากร่างกาย เรียกว่าล้างกัน ในอวัยวะต่างๆ หลายๆส่วนเลยนะคะ ทั้งยังเป็นโรงงานหลักของการแปรรูปสารสำคัญอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรต ไขมันและโปรตีนค่ะจะถามดรก่อนดีกว่าค่ะว่าไอ้ตับอักเสบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะดรยุ้ยคะ
คือส่วนใหญ่อะค่ะจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสค่ะ ซึ่งมีทั้งชนิด A B แล้วก็ C การป้องกันเนี่ยทำยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่า
เอ บี ซี แล้วนะคะ
อืม เอ บี ซี คือเรามันป้องกันยากมากค่ะ ตราบใดที่เรายังกินข้าวนอกบ้าน ยังต้องเจอเจอผู้คน ยุ้ยเนี่ยเป็นคนกินข้าวตลาดพี่เปิ้ล เพราะยุ้ยแบบเหมือนอยากอุดหนุนด้วย
ค่ะ
แล้วก็แม่ค้าอะไรเงี้ย แต่แต่เขาใช้มืออะเปล่า
ค่ะ
ยุ้ยยังกินเลยนะ คือเกรงใจเขาไง
ค่ะ เกรงใจค่ะ ก็ระวังให้ดีนะคะ
อืม
เอ บี ซี นะคะ
<laughs> ก็ยังต้องเจอเจอผู้คนค่ะ แบบพูดกับใครใกล้น้ำลายเขาก็เด็นมาเข้าปากเราก็ไปได้ค่ะ ไวรัสตับอักเสบ A กับ B ติดต่อกันทางอาหารค่ะ อย่าง C ก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าติดต่อกันทางเลือดค่ะ เช่นใช้เข็มร่วมกันหรือว่าได้รับเลือดจากการบริจาค ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีการสกรีน ตอนนี้มีการสกรีนแล้วนะคะ แล้วก็มีการติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยค่ะ
อืม คือจริงๆมันก็ไม่ได้ติดง่ายอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆมันก็ติดได้ แล้วถ้าติดแล้วก็เรื่องมันเยอะนะคะ ก็ควรที่จะดูแลตัวเอง คุณยุ้ยคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะเวลาเราเป็นตับอักเสบแล้ว อาการของมันจะเป็นยังไงคะ เราจะได้แบบชวนคุณผู้ชมสังเกตด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแล้วจะได้รีบไปพบแพทย์อะค่ะ
ตับอักเสบอะพี่เปิ้ลมันมีทั้งแบบเอ่อเฉียบพลันแล้วก็แบบเรื้อรังเงี้ยค่ะ อาการตับอักเสบเฉียบพลันก็อยู่ๆก็อ่อนเพลียค่ะ จุกแน่นใต้ชายโครงขวา
ชายโครงขวาเหรอคะ
เพราะว่าตับเราอยู่ด้านขวา
ค่ะ
แล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดตามข้อร่วมกับอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหาร ท้องเสียปัสสาวะมีสีเข้มขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ตัวเหลืองตาเหลืองเงี้ยคือ
อืม
คือแบบเนี้ยค่ะ
ตัวเหลืองตาเหลือง
ค่ะ
ปัสสาวะเข้ม
เข้มค่ะ เป็นสีแบบเข้มเลย
อ่าค่ะ อันนั้นก็เป็นข้อสังเกตนะคะ
ค่ะ
คืออันนั้นเป็นแบบเฉียบพลันใช่ไหมคะดรคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเป็น อาการแบบนี้ที่เราสังเกตไปพบแพทย์เลยดีกว่านะคะ ไปตรวจอาการว่าคุณหมอจะสรุปยังไง ทีนี้ตับอักเสบเรื้อรังอะสิคะ เมื่อกี้นี้เฉียบพลันนะคะ แล้วก็จะมีข้อสังเกตง่าย
อืม
ทีนี้ถ้าตับอักเสบเรื้อรังอาการมันก็ไม่ได้มาในทันทีตั้งแต่แรก ก็อาการจะประมาณไหนดร.เราจะสังเกตยังไงได้คะค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นตับอักเสบ A อะค่ะ จะเป็นแบบเฉียบพลัน แต่ถ้าตับอักเสบเรื้อรังอะจะเกิดจากไวรัสแค่สองชนิดคือ B หรือ C คราวนี้อาการที่พบก็จะรู้สึกอ่อนอ่อนเพลียค่ะ คลื่นไส้บ้าง อาเจียนบ้างในช่วงที่มีภาวะตับอักเสบ แต่วันไหนที่มันหายอักเสบอาการก็ดันดันหายไปอีก
อืมค่ะ
วันไหนมันอักเสบมันมันก็เริ่มมาอีกค่ะ บางช่วงไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ก็คือตับเป็นอวัยวะที่ไม่ไม่ไม่มีปากไม่มีเสียงไม่พูดไม่จาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตับอักเสบเรื้อรังจะสังเกตยากมากๆ แล้วก็เชื้อไวรัสตัวนี้มันจะค่อยๆทำลายตับทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งเกิดภาวะตับแข็งค่ะ แล้วก็เพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งตับ ซึ่งแพทย์ก็จะสามารถดูการตับอักเสบได้จากการตรวจเลือดค่ะหาค่าเอนไซม์ตับ
ค่ะ ก็ต้องตรวจเลือดนะคะ ทีนี้พอเราไปตรวจเลือดแล้วเราพบว่าค่าเอนไซม์ของตับมันขึ้น
ใช่
ค่ะ มันขึ้นเนี่ยแล้วแพทย์ทางร่วมหรือเวชศาสตร์ชะลอวัย เรามีมีทางช่วยให้ค่าตับของเราเนี่ยที่ขึ้นอยู่อะค่ะให้ให้ให้ลดการอักเสบลงบ้างไหมคะ หรือมีทางที่จะช่วยให้ให้ให้หายอักเสบได้ไหมคะ
มีค่ะยุ้ยมีสารอาหารอยู่สูตรหนึ่งที่จะแบบแนะนำค่ะ ประกอบด้วยเลซิตินค่ะ L-glycine L-acetyl cysteine แล้วก็กลูตามีน แล้วก็ glutamic acid ค่ะ โดยที่ตัวเลซิตินเองเนี่ยมีงานวิจัยว่าทำให้การทำงานของตับมีประสิทธิภาพดีขึ้น ลดการเกิดไขมันพอกตับในสัตว์ทดลองค่ะ ลดการอุดตันของถุงน้ำดี ปรับสมดุลคอเลสเตอรอล ส่วนกรดอะมิโนอีกสี่ตัวที่เหลือในสูตรเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนค่ะ สูตรนี้มีชื่อว่าลีวา
ตัวนี้นะคะ สูตรนี้ค่ะ สูตรนี้เราก็มีตัวนี้ที่มีสารตั้งต้นกลูต้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอน
โอ้ซึ่งคุณยุ้ยบอกว่ากลูตาไทโอนเนี่ยสำคัญในการล้างพิษออกจากเซลล์นะคะ ล้างพิษออกจากเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา
ใช่
นอกจากล้างออกจากเซลล์ทุกเซลล์แล้ว คือสำคัญในการที่ล้างพิษออกจากตับได้นะคะ ตัวนี้โอ้ยเลยรีบเอามาบอกกันก่อนเลยค่ะเนี่ยค่ะ
นอกจากว่ากรดอะมิโนสี่ตัวเนี่ยที่ที่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพูดมาอะไรเงี้ยก็เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนเนาะแล้วกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นโมเลกุลสำคัญในการล้างพิษทั้งตัวเราใช่
ค่ะ
และสำคัญกับการล้างพิษตับทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยกรดอะมิโนแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติเฉพาะของมันเองกรดอะมิโนที่ชื่อ L-glutamic acid เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น L-glutamine ในร่างกายค่ะ และมีงานวิจัยการเอา L-glutamic acid มารักษาโรคตับวายค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็จะเหมาะกับเรื่องของสุขภาพตับโดยเฉพาะเลย
ค่ะนอกจากสูตรของเรซิตินร่วมกับกรดอะมิโนอีกสี่ชนิดที่ที่เราได้พูดไปบ้างแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในในการกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอน ค่ะเพื่อที่จะดูแลตับแล้วก็ลดไขมันเกาะตับต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยค่ะเรื่องราวของตับแข็งก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คนเนี่ยมีความสนใจมากๆสูตรที่คุณยุ้ยบอกว่าป้องกันตับแข็งได้ ได้หรือเปล่า <laughs> จะถามเขานะ <laughs> คือสูตรนี้สูตรที่คุณยุ้ยแนะนำเนี่ยมันสามารถป้องกันตับแข็งได้ไหมค่ะเพราะว่าแพทย์เนี่ยบางทีบอกว่าถ้าเราปล่อยไว้นานเกินไปเป็นตับแข็งได้เลยซึ่งมันอันตรายมากขึ้นไปอีก
ถ้าถ้าจะพูดเรื่องตับแข็งอะค่ะก็ต้องพูดงานวิจัยของ L-ไกลซีนค่ะซึ่งมันเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ใส่ไว้ในสูตร อันดับแรกเลย L-ไกลซีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนทำให้กระตุ้นให้ตับเนี่ยมีการผลิตกลูตาไทโอนเพิ่มขึ้นค่ะแล้ว L-ไกลซีนมีคุณสมบัติป้องกันตับจากการเป็นอันตรายจากการ ถูกทำลายโดยสารพิษที่ที่ถาโถมเข้ามาที่ตับนี่แหละป้องกันเรื่องของไขมันเกาะตับและผลเสียของการดื่มแอลกอฮอล์ L-ไกลซีนยังมีงานวิจัยในการป้องกันโรคตับแข็งก็คือหนึ่งในกรดอะมิโนในสูตรนี้แหละ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ทนอดรนทนไม่ไหวแล้วต้องขอโชว์อีกทีค่ะเพราะว่ารีว่าตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะสูตรรีว่าเนี่ยประกอบด้วยเรซิตินและก็กรดอะมิโนทั้งสี่ชนิดรวมอยู่ในนี้เลยนะคะอย่างที่ดร.ยุ้ยเล่าให้เราฟังแล้วก็เหมาะกับการดูแล บำรุงตับอย่างมากค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันแล้วก็ สนใจผลิตภัณฑ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอเรื่องสำคัญอันต่อๆไปที่เราเตรียมมาเล่าให้ฟังสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip ตับมีหน้าที่สำคัญหลายอย่างเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เป็นโรงงานแปรรูปสาร ทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีน และไขมัน กำจัดสารพิษทั่วร่างกาย และผลิตน้ำดี เพื่อช่วยในการย่อยไขมันอีกด้วย ตับมีเซลล์อยู่ สามแสนล้านเซลล์ และตับจะไม่แสดงอาการใดๆ จนกว่าเซลล์ตับจะเสียหายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์